สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเราไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาดูหลวงพ่อโหน่งนะครับแห่งวัดคลองมะดัน พิมพ์ซุ้มกอนะครับ ก็พระที่นำให้ดูก็เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับ พระพิมพ์เล็กแล้วก็เป็นในส่วนของ หลวงพ่อโหน่งเองเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเนียมนะครับแห่งวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี นะก็เป็นเกจิคณาจารย์ที่ มีอายุ ค่อนข้างจะติดหลักร้อยนะ ก็ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในส่วนของพระหลวงพ่อโหน่งแห่งวัดคลองมะดันนะจะเป็นอย่างไรนะครับคือพระหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับคือ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยหยิบพระขึ้นมานะครับคือสิ่งสำคัญคือต้องจดจำใบหน้านะครับ ลักษณะพิมพ์ทรง นะ วันณะเนื้อดินนะเป็นสิ่งสำคัญเพราะพระอายุหลวงพ่อ พระของหลวงพ่อโหน่งท่านมีอายุมากนะครับ เกือบ ติดติดร้อยปีนะครับก็พระมีมีแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับกดลงไปเนี่ยคือด้านหลัง ก็จะเป็น ในส่วนของพิมพ์นี้นะก็จะเป็นหลังเรียบๆนะครับเรียบๆอย่างนี้ นะครับหลังเรียบๆนะ ในส่วนของหลักการพิจารณานะครับในส่วนของพระหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน นะครับก็คือบริเวณตรงด้านข้างนะครับ ด้านข้างขององค์พระนี่จะเป็นร่องรอยของการปาดนะครับปาดเก็บนะตอนพระยังหมาดๆนะครับก่อนนำไปเผาไฟ นะมีการปาดนะเก็บ นะ แล้วก็ในส่วนของ ร่องรอยการหลุดพวกนี้ นะครับมีไม่มากก็น้อยนะแต่ต้องมีในส่วนของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับ นี่ลักษณะพิมพ์ทรงด้านหน้านะครับคือวันณะของเนื้อนี่คือ คือต้องแห้งนะครับเล่นพระหลวงพ่อโหน่งนะต้องเล่นให้แห้งนะครับ นะในส่วนของตัวพิมพ์ทรงนะลักษณะหน้าตาเดี๋ยวเราลองมาส่องกันดูนะครับว่าพระหลวงพ่อโหน่งแห่งวัดคลองมะดันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือวันณะเนื้อนะครับของหลวงพ่อโหน่ง ดินจะคล้ายๆกับหลวงพ่อปานนะครับแต่ดินของหลวงพ่อโหน่งนะจะปรากฏนะพวกเม็ดกรวด เล็กใหญ่ นะมากกว่าของหลวงพ่อปานนะครับ ถ้าเป็นพระของหลวงพ่อปานท่านนี่คือเม็ดกรวดจะเท่าๆกันนะครับ มีความแห้งนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะร่องรอยต่างๆพวกนี้ นะครับธรรมชาติ นะใบหน้าเดี๋ยวส่องดูใบหน้า นี่นะครับ ถ้ามึงสวยๆชัดๆนี่คือเห็นหน้าเห็นตานี่ก็ มัน ไม่ค่อยพบเจอนะครับเดี๋ยวนี้ นะพระของหลวงพ่อโหน่ง นะเดี๋ยวส่องดูด้านหลังกันนะครับ นี่ นะครับบนหน้าเนื้อ ความแห้งร่องรอยการปาดด้านข้าง เดี๋ยวให้ดูร่องรอยการปาดนะครับด้านข้าง นี่นะครับธรรมชาติ นี่ บางคนเรียกรอยเผาแกลบนะครับแต่คือ บางคนเรียกว่าหลุดก็แล้วแต่นะครับใครจะเรียก ยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับร่องรอยการปาดนะจะเป็นยังไงนะครับ นี่มีการปาดเก็บ ด้านข้างเป็นรอยปาดนะครับ นี่รอบๆทั้งองค์ รอยปาดเก็บ นี่ นะพระนี่ไม่เหมือนบ้านกลางนะครับคือพระหลวงพ่อโหน่งอายุน้อยกว่าบ้านกลางนะครับแต่คือลักษณะการ ดูนี่คือคล้ายๆกันนะครับจะไปคล้ายๆของหลวงพ่อปานมากกว่า นี่ เนื้อหานะครับ ตา มองไม่ค่อยชัดนะครับอยู่ในกรอบ นี่ ก็นะครับ ในส่วนที่จะแนะนำนะครับก็คือในส่วนของพิมพ์ทรงนะครับของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะจดจำใบหน้า นะพิมพ์ทรงนะครับ นะพิมพ์ทรงต่างๆพวกนี้ นะ แขนนะช่วงขา ต่างๆนะครับ ร่องรอยของ นี่เนื้อหานะครับ เนื้อหา จะเป็นอย่างนี้นะครับแห้งสนิท นะครับ ซูมดูกัน นี่นะครับเนื้อหา ของหลวงพ่อโหน่งท่านนะครับ นะ พระเป่าไฟนะแม่งสนิทเดี๋ยวมาสรุปกันดูนะครับ นะก็คือหนึ่งคุณหยิบพระขึ้นมานะครับพิจารณาให้เป็นในส่วนของแม่พิมพ์นะหน้าเดียว นะครับร่องรอย การปาดนะครับบริเวณด้านข้างนะต้องมีนะครับหลวงพ่อโหน่งการแต่งเนี่ยแต่งตอนหมาดๆนะครับปาด นะครับธรรมชาติความแห้ง ต่างๆพวกเนี้ย นะร่องรอยการหลุดนะของแกลบพวกเนี้ย นะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นะในส่วนของพระที่เป็นพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นหลังอุ้มๆนะหลัง บุ๋มๆก็มีนะแต่ในส่วนของพระพิมพ์เล็กนี่ก็จะเป็นหลังเรียบๆนะครับหลังเรียบๆนะหลังเรียบๆธรรมชาตินะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว นี่นะครับเห็นชัดๆขยายเข้าไปอีก นะครับนี่คือเนื้อหารายละเอียดของหลวงพ่อโหน่งแห่งวัดคลองมะดันนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้า นี่นะครับ นี่ นี่พวกร่องร่องรอยต่างๆพวกนี้นะเป็นธรรมชาตินะความเก่าต่างๆพวกนี้ นะเป็นเป็นหลักการพิจารณานะเช่าหานะครับ เจอนี่หลุดไม่ได้นะครับพระหลวงพ่อโหน่งประสบการณ์เยอะนะครับ นี่ นะครับ นะสำหรับทางช่องก็ นะขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ นะพระพิมพ์ซุ้มกอนะหลวงพ่อโหน่งแห่งวัดคลองมะดันในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ คิดว่าคงมีประโยชน์นะครับ สำหรับพี่ๆนะเพื่อนๆที่ ชอบเก็บสะสมในสายของหลวงพ่อโหน่งท่านนะครับ ก็ ทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ